ล่าสุดมีความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับความพยายามผลักดันคุนขแมร์สวมทับรอยกีฬามวยหรือมวยไทยของเรา โดยแหล่งข่าวจากพนมเปญโพสต์แจ้งว่าวัดจำลาน เลขาธิการคณะกรรมการจัดการแข่งขันซีเกมของกัมพูชา ยืนยันอย่างหนักแน่นว่าซีเกมครั้งที่ 32 คัมโบเดีย 2023 คุนขแมร์จะถูกแทนที่กีฬามวยอย่างแน่นอน และหลังจากมีปฏิกิริยาออกมาจากทางฝั่งไทย ทางกัมพูชาก็ประกาศอีกว่าจะไม่มีการส่งนักกีฬาเข้าร่วมแข่งขันกีฬามวยหรือมวยไทย ไม่ว่าจะเป็นมหกรรมกีฬาในระดับใดก็ตาม เรียกว่าทางกัมพูชาเนี่ยบอยคอตมวยไทยตอบโต้เลยทีเดียว ส่วนที่ต้องเปลี่ยนจากกีฬามวยมาเป็นคุนขแมร์นั้น ทางเลขาจัดซีเกมของกัมพูชากล่าวว่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นก็ตาม เรายังเป็นหนึ่งเดียวกันในการพัฒนาคุนขแมร์และมวยไทยในรูปแบบของแมตช์กระชับมิตร แต่การแข่งขันกีฬาหลากหลายประเภทนั้น เช่นซีเกมแตกต่างกันออกไป เพราะเราเป็นตัวแทนของประเทศเรา และต้องยึดในหลักเอกลักษณ์ทางวัฒนธรรมของชาติ พูดสั้นๆครับนี่คือบ้านผมครับ ก็ผมจะจัดคุนขแมร์แทนมวยไทยอ่ะว่ากันอย่างนั้นเลย ข้ามมาที่ทางการไทยกันบ้างนะครับ ในส่วนของสหพันธ์มวยไทยนานาชาติ หรืออิฟม่าประกาศมาตรการแบนทุกชาติครับที่ส่งทีมลงแข่งขันในคุนขแมร์โดยในส่วนของมหกรรมกีฬาที่ทางอิฟม่าดูแลอยู่นั้นก็มี World Game Asian Indoor Martial Arts Game รวมถึงมวยไทยชิงแชมป์โลก World Championship ด้วย นอกจากนี้ครับทางอิฟม่ายังเผยว่าทางสภาโอลิมปิกแห่งเอเชียหรือ OCA และคณะกรรมการโอลิมปิกสากลหรือ IOC ได้ชี้แจงกับทางการกัมพูชาว่าถ้าจะจัดคุนขแมร์ก็จะต้องมีคำว่ามวยในวงเล็บ และให้ทางอิฟม่ารับรองด้วย กีฬามวยหรือมวยไทยมีการทำการตลาดในระดับนานาชาติอย่างยาวนาน จนชื่อของมวยไทยในระดับโลกได้รับการยอมรับเป็นอย่างดี ในขณะที่ภาคพื้นอาเซียนของเรานั้นกลับไม่ให้การยอมรับเท่าที่ควร นั่นเป็นเพราะว่าหลายๆชาติครับมีศิลปะการต่อสู้ที่มีวัฒนธรรมร่วมกัน อย่างพม่าเองก็มีเลิดเว ลาวก็มีมวยลายลาว กัมพูชาก็มีคุนขแมร์หรือทางตอนเหนือของมาเลเซียก็นิยมชกมวยไทยกันด้วย แต่เรียกกันว่าโตมอย กระทั่งทางการไทยครับพยายามผลักดันให้มวยไทยเนี่ยได้รับการเข้าบรรจุแข่งขันในซีเกมได้สำเร็จในปี 2005 ที่ฟิลิปปินส์ และทางการไทยยอมตัดคำว่าไทยออกเหลือเพียงคำว่ามวยอย่างเดียว ด้วยเหตุผลก็เพราะว่าทางการไทยครับอยากประนีประนอมให้ทุกชาติเข้าแข่งขันกันได้อย่างสบายใจ การที่ทางการกัมพูชาถอดเอามวยออกแล้วเอาคุนขแมร์สวมสิทธิ์ทำการแข่งขันแทน ดูแล้วไม่ต่างจากความพยายามฉวยโอกาสใช้ความเป็นเจ้าภาพผลักดันยัดเอากีฬาของตัวเองลงแข่งขันแทน ในขณะที่ไทยเราครับใช้เวลาเนิ่นนานในการทำการตลาดกว่าชาติอื่นๆจะยอมรับในมวยไทยหรือกีฬามวย และถ้ากัมพูชาคิดจะผลักดันkunkhmerแบบจริงๆจังๆก็ควรจะส่งเสริมและผลักดันอย่างเป็นรูปธรรมอาทิเช่นจัดแยกไปเลยครับว่าชิงเหรียญkunkhmerแยกออกจากกีฬามวยไปเลยไม่ใช่มาสวมสิทธิ์หรือทับรอยกันแบบนี้นอกจากkunkhmerที่เอามาเสียบแข่งแทนมวยแล้วยังมีการแข่งขันมวยโบราณกัมพูชาที่เรียกกันว่าบากาตอบรรจุชิงเหรียญรางวัลกันด้วยเอาตรงๆครับถึงเวลานี้แล้วมันแข่งซีเกมหรือแข่งกีฬาแห่งชาติกัมพูชากันแน่วะ